เทวดาที่เพิ่นไปชมวิมาน เลาะเบิ่งวิมานจักคราวก็น่าจะสิกลับลงไปหาพี่น้องกลับลงมามันหายไปแล้วห้าวตายไปแล้วคราวเดียวเป็นทิพย์ ถ้าเร็วเด้อถ้าได้แนวแสดงว่ามาถึงทางแล้ว บ่ห่วงบ่กังวลหยังเนาะ ละปริโภทละความกังวลทั้งบ้าน
ห่วงหยังแล้วลูกก็เลี้ยงเขาใหญ่ล่ะ
โอ้ยแต่อ่อนซ่อนนั่นแหละสบายสบายบ่ห่วง
ห่วงเจ้าของตัว
บัดนี้พิจารณาต่อเด้อ เบิ่งถึงความตายเบิ่งร่างกายเฮา ตั้งเข็มทิศให้ตนเองปรารถนาอันใดในการปฏิบัติธรรมในภูมิชาตินี้ พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมให้เฮาพ้นทุกข์เด้อ ให้ได้เป็นลูกของพระศาสดาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษนั่นเป็นสิ่งที่เฮาต้องดำเนินไป หูบ่ล่ะสี่คู่คือหยังบุรุษคือหยัง คู่ที่หนึ่งนะ คือโสดามรรคโสดาผลจะเป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็ตามแต่แต่จิตเพิ่นเข้าสู่คุณธรรมตรงนี้แล้ว ปิดอบายภูมิบ่ตกนรก ดังนางวิสาขาเจ็ดขวบเป็นผู้หญิงเป็นสตรี ไปฟังเทศน์จากพุทธองค์เพิ่นได้เป็นบุรุษคู่ที่หนึ่งไหม ก็เป็นฆราวาสคือเฮาเป็นชาวโลกก็ยังไปมีครอบมีครัวอยู่ แต่ว่าเพิ่นทรงกระแสจิตตามปลื้มปิติเลื่อมใสแห้งแม่ เฮาก็มีบ่แพ้นางวิสาขาได้ตอน ปรารถนาเด้อให้ได้เป็นลูกของพระศาสดา บ่ฮู้จักบุรุษที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็ตามแต่ให้เฮาปรารถนาว่าการปฏิบัติธรรม นี่การจะได้เป็นชาวพุทธออกมาปฏิบัติแนวนี้ ข้าพเจ้าปรารถนาพ้นจากความทุกข์ปรารถนาเป็นลูกพระศาสดาตามรอยพระพุทธองค์ และจิตเฮาสิไปในทางนี้ จังไดก็ตามเกิดอีกก็สิบ่เคลื่อนออกไปจากพระพุทธศาสนาเจอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีอีกหลาย ที่ผ่านมาก็หลายแสนล้านพระองค์บ่ได้มีองค์เดียวเด้ กับบำเพ็ญบารมีตรัสรู้แล้วก็แสดงธรรมแนวนี้ล่ะเฮาที่บ้านนี่ เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในตรงนี้สร้างบารมีไปจนกว่าสิพ้นทุกข์ บางภพบางภูมิพลาดไปตกนรกมีความทุกข์มากมายพระพุทธองค์ทรงเห็นมาเห็นสรรพสัตว์มีความทุกข์ตกนรกน่ะก็เลยมาบัญญัติศีลไว้ อันที่บอกนี่ประโยชน์เฮาเด้ เฮานั่นหูก็ตามหูก็ตามแต่ถ้าทำผิดนั่นไปเลยแต่พระพุทธองค์เห็นแล้วชัดเจนแล้วแจ้งชัดเลยก็เลยบัญญัติศีลนี้ไว้ป้องกันอบายภูมิ ให้เฮาเป็นคนดีศีลงามเพียรไปปฏิบัติไปตามทางสายกลางมันก็บ่ยากเลยล่ะแม่ เนาะเป็นคนดีนี่บ่ยากเด้ แต่ว่าสังคมมันจะดึงเฮาลงเท่านั้นล่ะ อาจารย์เห็นสังคมภายนอกบ่ได้ไปอยู่ในทางโลกแต่ว่าแต่ละคนที่มาหานี่หรือเท่าที่ได้ยินทราบข่าวนี่อยู่กันด้วยความบ่ซื่อสัตย์ความโลภมันหลายแฮง เรียนจบสูงในตอนนี้แต่ว่าในความรู้สูงๆก็บ่ทันกิเลสเจ้าของ แฮ่งไปคดไปโกงหลายแฮ่งอยากรวยหลายคือเฮาเห็นข่าวแม่นบ่ล่ะ สังเวชใจมากเลย อย่างไรก็ตามถึงเฮาสิมีความรู้ส่ำนี้ ก็ให้เฮานี่เบาบางจางคายจากโลภโกรธหลงให้มีความซื่อสัตย์ ธรรมสี่อย่าง ที่ปฏิบัติแล้ว สิบ่เศร้าโศกเมื่อเวลาตายไป หรือหากมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขมีความเจริญบ่มีโทษมีแต่ความปีติ ประการที่หนึ่งนั่นคือสัจจะ สัจจะความซื่อสัตย์ความจริงใจซื่อตรงมั่นคงต่อตนเอง ในความคิดแห่งตน คิดหยังไว้เฮ็ดให้มันได้ คิดแล้วบ่ทำผู้อื่นบ่ฮู้ดอกแน่เจ้าของเป็นไผซั่น แม่นอยู่บ่ได้ยาก คิดว่าสิมาปฏิบัติธรรมนำท่านพระอาจารย์ ฮอดมื้อแล้วบ่ไปไม่ไผฮู้ตัวบ่ได้เด้ ปานนั้นก็เรียกว่าขาดสัจจะแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเฮาใช้ชีวิตนี่ขาดตรงนี้หลายแม่นบ่ คิดว่าสิให้ของกับบุคคลคนนี้เท่านั้นเท่านี้พอถึงเวลาให้น้อยลง นี่เขาบ่ฮู้ตัวก็เรียกว่าขาดสัจจะในความคิดแห่งตนนะเด้ต่อไปนี้เด้อคิดจังใด เว้าจังสั่นทำแบบนั้นซื่อตรงมั่นคงและจะเป็นบารมีแก่เฮาเองอย่าไปเสียดาย คิดแล้วเว้าออกมาแล้วต้องทำให้ได้ จึงสิเป็นสัจจะบารมีนี่คือธรรมที่บ่เศร้าโศกผู้ใดมีสัจจะมีความซื่อสัตย์สิมีเกียรติยศมีชื่อเสียงพุ่งขจรไป นะสังคมให้การนับหน้าถือตาโอ้ยเพิ่นซื่อสัตย์ทนบ่คดบ่โกงบ่ต้มบ่ตัว ทำมาค้าขายสมาคมกับเพิ่นปลอดภัยโลดผู้นี้เป็นคนซื่อตัวว่าซั่นสิยากสิทนก็ตามเพิ่นซื่อสัตย์นั่นแม่ ธรรมะที่ไม่เศร้าโศก หนึ่งคือสัจจะความซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงต่อตนเองแม้แห่งระบบความคิด ประการที่สอง ธรรมะบาดธรรมะตัวนี้ครอบคลุมทั้งเบิดทานศีลภาวนาอยู่ในศีลกินในธรรมตามทางสายกลางใช้ชีวิตทางโลกได้คือเก่าแต่เฮามีธรรมะ สัจจะธรรมะ ขันติบานความอดทน อดทน ทางโลกอดทนได้ก็สำเร็จทางโลกปฏิบัติธรรมนั่งภาวนาอดทนได้ก็สำเร็จทางธรรม ขันติตโปตีติขาขันติเป็นตบะเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งโอวาทปาฏิโมกข์พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ ดังนั้นแหละความขันติความอดทนนี่ต้องมีประจำใจ สำเร็จทางโลกสำเร็จทางธรรม ประการที่สี่ข้อสุดท้ายจาคะ โง่มหาจาคานุสตินี่แหละ การเสียสละอารมณ์ร้ายค่าอารมณ์เสียการละการปล่อยการว่าง จิตอาสาเสียสละตนสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวม เหตุใดบ่นี่ครูบาอาจารย์มาบวชนี่เพิ่นเสียสละตน มีโอกาสจะสนุกสุขสบายทางโลกเพิ่นมีจาคะเพิ่นเสียสละเข้ามาฝึกตนพวกเฮาทั้งหลายคือกันเนี่ย มาปฏิบัติธรรมสี่มื้อห้ามื้อก็มีจาคะเรียกว่าเสียสละ บางคนอาจจะมีธุรกิจทำมาค้าขายห้ามื้อก็ได้หลายเติบเด้แต่เฮาจาคะเฮาเสียสละมาได้ ประเสริฐเลิศล้ำมากจิตดวงนี้สูงส่งมากดังนั้น สัจจะธรรมะ ขันติจาคะนี่เป็นธรรมที่บ่เศร้าโศกเมื่อตายไปแล้วอยู่ใช้ชีวิตปัจจุบันก็มีความสุข ทางสายกลางพอเฮาตัดไว้บ่ยากเด้อ ดำเนินไปเลยย่างไปเลย ชีวิตก็เหลือหน่อยอย่างที่พระอาจารย์ได้บอกเนาะ เฮานับได้ว่าบ่กี่สิบปีบ่ว่าสิบ่หนุ่มสาวหรือว่าเฒ่า ประมาทบ่ได้เพราะว่าหนึ่งบ่มีเวลาบอกว่าสิตายมื้อใด บ่ฮู้ว่าสิตายหม้องใด ตายด้วยอาการแนวใดตายท่าใดแบบใดอุบัติเหตุหรือนอนอยู่โรงพยาบาลหรือนอนหลับไปซื่อก็บ่ฮู้ว่าตายแล้วสิไปไส คติที่ไปบ่ฮู้ สมบัติเรื่องความตายนี่ได้ซ้ำกันเบิดเป็นสาธารณะ มูลมั่งอันนี้ฮู้อยู่บ่ว่าเจ้าของใดตัวนี้เรื่องความตาย เมื่อสิตายแล้วสิไปบ่รอดแล้วเฮ็ดหยังล่ะบาดหาทางออกให้ถูกให้ต้อง แก้ไขได้พระศาสดาทรงแสดงธรรมนี่แก้ไขความตายได้ บ่ต้องย้านเสือดุยิ่งเข้าใกล้ พิจารณาโลดจับมาคบคิดโลด ครับสมมุติว่าเวลาเฮามีเนี่ยมื้อแลงมื้ออื่นหามื้อสิบมื้อหรือเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งห้าปีสิบปีก็บ่ถือว่าหลายเนาะคำนวณได้เฮาสิเฮ็ดหยัง เฮาสิละอันใดมีหยังของคาอยู่เข้าไปเคลียร์เด้อ เคลียร์ใจตนเอง บ่ให้มีโทษให้เป็นคนมือสะอาดนะแม่ เมื่อตายไปแล้วสิมีสุข ตอนนี้ถึงจะบ่บอกผู้ใดเก็บงำไว้แต่ว่ากฎแห่งกรรมนั้นบัญชีนั้นเกิดขึ้นไปเบิดชัดเจนเบิดถ้าตายไปแล้วมันสิแก้ไขบ่ได้ ถ้าเชื่อตอนนี้ก็ไม่เป็นไรยังแก้ไขได้แต่พอตายไปแล้วแก้ไขบ่ได้แม่ เนี่ยตอนนี้เฮามาแก้ไขเจ้าของในสิ่งที่ผ่านมา หาเข็มทิศหาทิศทางต่อไป เบิ่ง ลูกผัวตัวเมียทรัพย์สินสมบัติเบิ่งบารมีเจ้าของ เกิดร่วมกันลงเรือลำเดียวกันคือหนึ่งครอบครัวแต่พอถึงฝั่งต่างคนก็ต่างไป คือเฮานั่งเรือข้ามฟาก ตอนนี้ครอบครัวหนึ่งชุมชนหนึ่งคือนั่งเรือแพโปะอันเดียวกันกำลังซอยกันพายให้ไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง พอนั่งเรือไปถึงอีกฝั่งหนึ่งต่างคนต่างไป แม่นบ่เห็นบ่แม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งนี้คือวัดพระแก้วนี่คือศิริราช ไปขึ้นโปะพอไปถึงฝั่งต่างคนต่างไปคนที่มีบุญมากมีทรัพย์มากก็จะขึ้นรถแท็กซี่ไปเลยนะขึ้นเครื่องบินตีตั๋วไปเลยหากินข้าวน้ำหลานอาหาร อร่อยอร่อยแต่คนที่ไม่บุญต้องเดินข้าวกินกับบ่มี นะถึงจะเป็นลูกผัวตัวเมียครอบครัวเดียวกันฮักกันแพงกันแต่ถ้าทำบ่เสมอกัน เวลาตายต่างคนต่างไป ซอยกันบ่ได้ นี่ตอนนี้เฮามาปฏิบัตินี่ซอยโตเฮา ซอยครอบครัวเฮาคนใกล้ชิดเฮาสังคมเฮาดังนั้นธรรมเนี่ยมีแต่ดีโดยส่วนเดียว บ่มีโทษอันใด จงลงมือเพียรกระทำแต่ถ้าเป็นอธรรมเป็นกิเลสเป็นบาปแล้ว มีแต่โทษโดยส่วนเดียวบ่มีดีอันใด เฮาก็เป็นทุกข์สังคมก็เป็นทุกข์คนรอบข้างก็หาความสุขบ่ได้ จิตก็เศร้าหมอง แยกบาปแยกบุญในใจชัดเจนเด้อแม่เด้อให้ได้มีความอาถรรพ์ชาญชัยในการลงมือปฏิบัติ พระอาจารย์ได้บอกว่าดีใจมากนี่มาให้กำลังใจ ปลื้มใจนำหาได้ยากเด้ ขึ้นรถเนี่ยนั่งไปนี่ จักบ้านจักบ้านแต่นี่สิพ้อแนวนี่บ่มีเด้นี่ แต่ว่าอันห่านหมอลำนี่พ้อหลายอยู่ดอกมหรสพนี่แม่นบ่ล่ะมามันก็ผ่านมาหลายอันอยู่ แต่ว่าจะปฏิบัติธรรมจะมานั่งสมาธิจะมาสร้างความเป็นทิพย์ขึ้นในป่าแนวนี้ หาได้ยากแทบสิบ่มี ไปโลดเด้อหม้องใดเขาปฏิบัติจงไปบำเพ็ญเอาไปเพียรเอามันเป็นการกระทำต่อเนื่องมันได้ผลหลาย คันในทางพระก็เรียกว่าปฏิสาลีนวิหาร บวชแล้วก็ได้บุญได้กุศลได้แต่ว่าถ้าเขาปฏิบัติต่อเนื่องสามวันห้าวันเจ็ดวัน สิบห้าวันหนึ่งเดือนหรือสามเดือนมากยิ่งกว่านั้นบารมีเพิ่นสิเพิ่มขึ้นหลาย พระผู้บวชก็สิบ่ได้ใช้บุญเก่าได้เบิดไปเด้ เพิ่นก็สิได้อยู่ยืนยาวไปอายุยืนพรรษายาวบารมีก็เพิ่มขึ้น เฮาคือกันพุทธบริษัทถ้ามาบำเพ็ญแนวนี้บารมีเฮาสิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้เร็วมากเลย ทานน่ะเป็นพื้น ศีลก็เป็นทรงขึ้นมาอีกแต่ว่าการภาวนาเนี่ย จะให้ครบองค์เรียกว่าทำบุญครบไตรถ้าก่อนเช้าก็หนึ่งก่อนสองก่อนสามก่อนสามารถตั้งหม้อข้างหม้อต้มน้ำต้มหยังได้หนึ่งข้าวเป่าไฟได้ แต่ถ้ามีตาทานจะข้างหม้อหนึ่งได้บ่สิต้มน้ำทำกับข้าวได้บ่ มันก็ขวมถิ่มแม่นบ่บ่ได้แม่นบ่ เอาเริ่มมีศีลสวดมนต์ก็ได้อีกหนึ่งก้อน แม่ก็ตั้งหม้อบ่ได้คือเก่าแม่นบ่ ผู้หญิงเฮาเคยเฮ็ดกับข้าวสมัยก่อนเนาะก่อนเสาสามก่อนน่ะนะ แต่ถ้ามีภาวนาบาดมาปฏิบัติแนวนี้ครบได้บาดทานศีลภาวนา ว่างกึบลงเลยติดไฟขึ้นจะเฮ็ดหยังบาด ต้มยำก็ได้นึ่งข้าวเป่าไฟก็ได้สำบาย แต่ถ้าเฮามีบ่ครบละบาดบ่ได้ บุญที่ทำก็บ่เกิดผลในชาตินี้ ก็ต้องไปรอชาติหน้าจักสิมีศีลหรือบ่ แต่บ่มีก็ไปตกอบายบายตัวสิมาบำเพ็ญอีกให้ครบของเก่าก็หายไปบาด ของใหม่ก็บ่ได้สร้างก็เบิดแต่ตอนนี้ได้แล้ว ทานศีลภาวนาครบองค์สามครบไตรรักษาไว้ให้ดี เฮ็ดหยังขึ้นก็ได้หลาย คนที่มีทานมีศีลภาวนานี่พุทโธคำเดียวก็เกิดบารมีขึ้นเลย อิติปิโสนะโมบทเดียวเกิดขึ้นเลยบุญ บ่ไปไส เฮ็ดหยังในศาสนานี่ได้ทั้งเบิดทั้งบุญและบาป ตั้งนะโมบทเดียวก็ได้บุญอิติปิโสคำเดียวก็ได้บุญแม่ บุญเนี่ยจะค่อยซอยอยู่ตลอดค่อยอยู่ตลอด พระอาจารย์ขอยกตัวอย่างของพระเทวทัตเนี่ย ให้ได้ฟัง ตอนแรกที่ออกบวชปฏิบัตินั่นปฏิบัติดีเด้เพิ่นเป็นญาติของพระพุทธเจ้าได้เป็นเป็นลุงนะเป็นญาติพระพุทธเจ้าก็ปฏิบัติดีนั่งสมาธินั่งฌานได้สมาบัติมีอภิญญาแสดงฤทธิ์ได้ พระเจ้าอาสาศัตรูไปวัดเนี่ย ไปเห็นนั่นเพิ่นแสดงฤทธิ์ให้เกิดศรัทธาเลยเขาสมาธิเห็นเป็นงูอ้อมตัวหัวงูอยู่ พระเจ้าอาศัตรูไปเห็นอู้เกิดศรัทธาคือเก่งแต่พระองค์นี่ว่าซั่น จนพอพระเจ้าพิมพิสารไปหาพระพุทธเจ้านะไปฟังเทศน์ได้เป็นพระโสดาบันแต่ลูกชายไปเล่นในพระเทวทัต นะเป็นการคบมิตรนั่นนะเพิ่นก็แสดงฤทธิ์ให้ลูกชายพระเจ้าแผ่นดินศรัทธา แต่หลังจากลูกชายพระเจ้าแผ่นดินมาศรัทธาแล้วว่าคิดการใหญ่บาแต่ถ้าคิดว่าจะทำลายพุทธองค์จะปกครองสงฆ์เองจะไปยั่วลูกให้ฆ่าพ่อแค่คิดเท่านั้นได้ไหมฤทธิ์หายเบิดเลยคุณธรรมพิเศษหายเบิดเลยแค่คิดเด้ แต่คนอื่นไม่รู้ ลูกศิษย์เพิ่นก็บ่ฮู้ พระเจ้าอาชาตศัตรูก็บ่ฮู้ ว่าตั้งแต่คิดจะทำลายพระองค์แสดงฤทธิ์บ่ได้เห็นไหมแค่ความคิดน่ากลัวไหม คือเฮาทำบุญทำกุศลมาแค่คิดร้ายทีเดียวคิดบ่ดีทีเดียวเนี่ยมันเป็นทำลายบุญเนี่ยเราสร้างเอง ทำลายเองคนอื่นทำลายไม่ได้ ทรัพย์ภายในเฮานี่แม่อริยทรัพย์นี่ถึงบอกว่าสร้างมาดีแล้วทานศีลภาวนาคนเต่าสามก่อนนี่ ไตรนี่ครบแล้วอย่าทำลาย ความดีของตนเองโดยการคิดบ่ดี เทวทัตคิดบ่ดีคิดใหญ่แห้งฤทธิ์หายหมดแสดงบ่ได้ หลังจากนั้นบานเมื่อจิตไหลไปฝ่ายอกุศล เมื่อจิตคิดไปทางบาป กุศลก็เสื่อม คันเฮาคิดแต่เรื่องบ่ดีเรื่องดีๆมันก็เกิดบ่ได้มันก็เสื่อม เทวทัตก็ไหลไปแต่ทางบ่ดีบาด ยั่ว อาสาศัตรูไปฆ่าพอจับไปขังบ่กล้าฆ่าแล้วไปหลอกปลงพระชนไปขังสุดท้ายก็ให้เขาไปกรีดฝ่าพระบาท จนทำปิตุฆาตที่ล่ะ ความคิดยังไหลบ่หยุดได้นั่น สุดท้ายบ่ได้ก็เจ้าของก็จะ ไปทำลายพระพุทธองค์บาดคิดจะปลงพระชนพระพุทธองค์เองเห็นบอกไปกิ่งขี้หินนั่นนะ เสื่อมบ่ได้นั่น นะคนเฮาคือกัน ตอนนี้ชาวโลกถ้าคิดบ่ดีมีแต่คนเสื่อมแต่บ่เห็นกันอาจจะเป็นภาพดูดีเป็นผู้ที่มีเกียรติมียศมีศักดิ์ศรีแต่ถ้าใจบ่ดีนั่นคือพังแล้ว ทั้งนอกมันเบิ่งกันแต่ว่าทั้งในมันเสื่อมแล้วมีอยู่มากมายในสังคมของเราบ่เป็นหยังบ่ต้องไปจัดการเขาบ่ต้องไปยุ่งกับเขามาจัดการตัวเฮาเองตอนนี้เบิ่งความคิดเฮาเนี่ย อย่าเผลอคิดบ่ดีโดยเด็ดขาดจังว่าให้มีอนุสติสิบนั่นติ ถ้าระลึกถึงสิบอย่างนี่อนุสติสิบอย่าง จะเฮ็ดให้จิตเฮานี่อยู่ในกุศล ยิ่งกว่าบุญและสิบ่ไหลไปคิดบ่ดี จนกระทั่งเทวทัตได้รับกรรมหนัก บ่สามารถจะเฮ็ดหยังได้แล้วลูกศิษย์ก็ถิ่มไปเบิดแล้วสำนึกได้บาด จะไปขอขมาพระพุทธองค์ ให้ลูกศิษย์นี่หามไปพระพุทธองค์นั่งเทศน์อยู่ในวัด พระศาสดาก็กล่าวกับภิกษุสงฆ์แล้วว่าเทวทัตบ่สามารถที่จะเห็นพระพักตร์ของตถาคตหรอก หามไปข้างๆวัดข้างกำแพงดินธรณีสูบ สูบลงไปเหลือแต่ข้อ ด้วยอานิสงส์ที่เคยนั่งสมาธิ ก่อนนั้นที่เพิ่นแสดงฤทธิ์ได้ที่เขาฌานได้นั่นนะ เป็นบุญสามารถที่ให้เทวทัตนี่กำหนดสติได้ นะ ได้รวบรวมสติที่มีอยู่นั่นเอาส่วนกะโหลกศีรษะที่เหลืออยู่บนโลกมนุษย์ น้อมไปขอขมาพระพุทธองค์ตั้งจิตตั้งใจ เทวทัตได้มีกรรมมากสำนึกผิดแล้วพระเจ้าข้าไม่สามารถจะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์จากพระพักตร์ได้ขอเอากะโหลกศีรษะที่เหลืออยู่บนธรณีนี้ น้อมไปขอขมาพระพุทธองค์ ใครแต่ว่าขอขมาท่านปุ๊บแล้วก็สูบบับลงไปเลย บ่ต้องผ่านเจ้าการบัญชีบ่ได้ผ่านยมบาลถ้ากรรมหนักนี่ยิ่งตรงไปอเวจีมหานรกเลย แต่บุญใหญ่ก็ขึ้นสวรรค์เลยบ่ต้องไปตรวจสอบนะแม่เนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่แต่ก็ยังอยู่อันนี้พูดถึงฝ่ายกรรมที่ให้ผลความคิดที่ไม่ดี หลังจากยิ่งยาวไปนี่จนเบิดพุทธศาสนานี่ เป็นช่วงว่างๆมันยาวแห้งโดนแห้งแม่ ใส่กรรมโดนเติบได้ระบาดจน จนเบิดในโตกรรมเองแต่ว่ายาวนานแห้ง ที่นี่บุญที่เคยนั่งสมาธิที่พระอาจารย์เทศน์ว่า ไหว้พระหนึ่งครั้งก็เป็นเกิดเป็นบุญตั้งนะโมหนึ่งจบก็เป็นบุญอิติปิโสหนึ่งบทก็เป็นบุญ บุญนั่นสิมาซอยพระเทวทัตได้บาด หลังจากที่เป็นช่วงว่างๆจากพระพุทธองค์ก่อนพระศรีอริยเมตไตรจะมาตรัสรู้นี่ แต่ช่วงว่างนี่ ค่อยจะมีพระปัจเจก คือช่วงนี้บ่มี แต่ช่วงมีศาสนานี่พระปัจเจกสิบ่มีแล้วก็พระพุทธเจ้าองค์ขนาดคือสิบ่เหลื่อมล้ำองค์นี้ แต่เฮาศึกษาพุทธศาสนาเด้อ พระศรีอริยเมตไตรลงมาแล้วมาเกิดแล้วบ่แม่นเด้อ เพิ่นสิบ่เหลื่อมล้ำกัน ตอนนี้เพิ่นนั่งอยู่เทิงสวรรค์ชั้นดุสิตบารมีเต็มแล้ว รอการตรัสรู้และเป็นการสร้างบารมีคนละอย่างกับองค์ปัจจุบันจะมีปัญญาธิกะศรัทธาธิกะวิริยะธิกะองค์ปัจจุบันนี่ปัญญาธิกะ ห้าพัน ปี ก็จังว่างไปก็จังยาวนานไป เพิ่นจังสิลงมาเพิ่นสิบ่เหลื่อมล้ำ แล้วสิบ่มีการลงมาสร้างคือเต็มแล้ว อยู่ชั้นที่สี่ดุสิตธานีพุทธบิดาพุทธมารดาแม่พระพุทธเจ้าพ่อพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มคือพระศรีอริยเมตไตรและก็พระอริยเจ้าคู่แห่งบุรุษสี่คู่ที่ปรารถนาจะไปก็จะได้ไปอยู่ชั้นนี้ วี วี ไอ พี ของสวรรค์นั่นนะแม่ดุสิตธานีเห็นว่าเอามาตั้งชื่อวังพระราชวังดุสิต ก็คือจังในหลวงประทับอยู่วัง ชั้นที่สี่สันนะเข้าใจเนาะ บัดนี้เทวทัตเบิดกรรมขึ้นมาสิได้มาเกิดสิได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามีชื่อว่าอธิสระปัจเจกพุทธะคุณเด้ ด้วยหยังล่ะบะด้วยบุญที่เคยนั่งสมาธิภาวนาในตอนบวชใหม่ๆบวชแรกๆปฏิบัติดีอยู่น่ะนะ เห็นบ่ล่ะแม่ ขนาดกรรมหลายปานนั้นบุญยังมาซอยอยู่เนาะ บุญซื่อสัตย์บ่แม่ ซื่อตรงบ่ เคยฮู้บ่ในข้อนี้เฮาคิดว่าเทวทัตนี่คือสิชั่วแฮงสิยาวนานไปเลยแม่นบ่ บ่ได้ผุดได้เกิดแล้วเนาะเพิ่นน่ะบ่แม่นสิได้มาอยู่ ความดีนั่นล่ะที่เคยทำไว้ก่อนนั้นเฮาคือกันบ่เฮาคือกัน ความดีแม้เล็กน้อยอย่าประมาทจงรีบทำ นี่ครูบาอาจารย์ให้พาทำนี่เก็บเล็กผสมน้อยเก็บไปโหลดโดยเฉพาะเก็บด้วยการมีศีลแปดจะได้หลายแห่ง ตอนนี้ศีลแปดทำบุญหนึ่งครั้ง ได้หลายกว่าศีลห้าทำบุญร้อยครั้ง ตรงกันข้ามทำบาปหนึ่งครั้งก็บาปมากกว่าคนที่มีศีลห้าร้อยครั้ง เป็นเหตุเป็นผลได้แม่ ในตอนนี้เราสามารถให้ทานได้ ใส่บาตรข้าวเม็ดหักผักเส้นน้อยข้าวหนึ่งปันก็ซ้ำผู้มีศีลห้าใส่ร้อยครั้ง เพราะพลังแห่งศีลแปดเป็นอีกสเต็ปหนึ่งเป็นอีกหนึ่งเลเวลเป็นอีกขั้นหนึ่งที่สูงขึ้นมา เด้ ทำบุญที่กันทำกับผู้มีศีลห้าได้อานิสงส์ร้อยเท่า เพราะท่านก็ศีลแปดเป็นพันเท่าแล้วทีนี้เป็นทวีคูณศีลสิบสามเณรแม้บวชในวันนั้นหมื่นเท่า สองร้อยยี่สิบเจ็ดพระคุณเจ้าพระบวชใหม่ก้าวขาออกจากโบสถ์แสนเท่า คูณขึ้นไปเลยคูณขึ้นไปเลย ตรงกันข้ามบาปอย่าเพิ่งดีใจถ้าไปว่าพระไปตำหนิพระเราว่าบาปแสนเท่าบาปนี่ นั่นนั่นว่ามันตีไปหลายแล้วบ่นี่ อย่าไปหลงกลสื่อออนไลน์เด้อเขาว่าอะไรเขาว่าสีย่าเด็ดขาดอาจารย์กลัวที่สุดกลัวบารมีเจ้าของพังด้วยความคิดของเฮาเอง ที่ว่าทั้งหมดอยู่ใจเฮาแม่นบ่ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าได้แม่ ใจสิพามาทำบุญใจมา ใจจะทลายบุญกับใจเฮา พระอาจารย์เป็นแค่ผู้บอกเป็นผู้พาเฮ็ดพาทำเป็นผู้ยินดีนำเป็นแบบอย่างเป็นพี่เป็นพระสงฆ์เป็นผู้พาเฮาเฮ็ดแต่ว่าผู้เฮ็ดผู้ทำผู้ทำลายนี่คือเฮาทำก็มีสองอย่างหนึ่งทำสร้างบารมีสองทำลายบารมี ไก่บ่เว้าแนวนี้เห็นธรรมะในใจเฮาบ่น่ากลัวไหมแม่ ว่ามันคิดเล่นไปหลายแล้วบ่ เพิ่นถึงห้ามไง ไม่อาฆาตไม่จองเวรทำความเห็นให้ตรง เพราะว่าเฮาคิดแล้วมันสิเว้าออกมา แต่ศีลข้อสี่ก็ห้ามไปอีกสี่สเต็ปพุ่นมา แค่ข้อห้าข้อสี่คือห้ามพูดปดแต่ถ้าเฮาจะเก็บรายละเอียดดีเทลของศีลข้อนี้ก็คือ ไม่พูดปดไม่เพ้อเจ้อไม่เหลวไหลไม่ส่อเสียดไม่ไร้ประโยชน์ห้ามไว้ห้าอย่าง เพราะคำเว้ามันสิไปทำลาย บุญของตัวเอง ตอนนี้เฮาบ่ตัวกันแก่จริงในศีลห้าแต่ว่าก็ยังส่อเสียดอยู่เว้าเพื่อนเขาอยู่เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์อยู่บุญก็ได้เหี่ยไปเหี่ยไปทำบุญเท่าใดมันก็บ่ขึ้นหูหัวมันหลายนั่น ดังนั้นวันนี้มาได้ทราบจากพระคุณเจ้าพระอาจารย์วัดป่าคำสมบัติแล้ว เก็บรายละเอียดแห่งความคิดตนเองเด้อ ซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคง บ่คิดเล็กๆน้อยๆในทางเสียหาย คำเว้าบ่ตัวนั่นดีแล้ว ศีลแปดเนี่ยก็ต้องเก็บรายละเอียดเข้าไปอีก อย่าส่อเสียด อย่าเพ้อเจ้อ อย่าเหลวไหล อย่าได้ประโยชน์ อย่าเว้าพื้นกันน่ะนะ อย่าเว้าพื้นคนอื่นทั้งบ้าน อย่าเอาไฟในบ้านออกมา สู่ลานถ้ำ อากาศเย็นหนาวซุ่มเย็นอาจจะไฟไหม้ก็ได้ แต่ว่าเรื่องทั้งบ้าน มันฮ้อนนะนะ ฮ้อนปาก ฮ้อนใจเฮา ฮ้อนใส่หูผู้อื่นอีก <laughs> มันเป็นบาป ถ้าเฮาสำรวมบาป ศีลของการปฏิบัติเด้อ อินทรีย์สังวรศีล จะศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ตาม แต่สำหรับผู้ปฏิบัติแล้วต้องสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ สังวร สำรวม ระวัง สามสเต็ป สังวร สำรวม ระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ บ่เหี่ยไปไส บุญกุศลเกิดอยู่นี่แหละ อัดไว้แล้วหกหูนี่ แล้วก็สามขั้นอีกต่างหาก แต่เฮาที่ล่ะ แม้จะสมาทานศีลห้าศีลแปดร้อยครั้งพันครั้ง แต่เฮาบ่สังวร เพราะบ่สำรวม บ่ระวัง เหี่ยถิ่มเบิด บุญบารมี ตรงนี้เป็นนามธรรม เป็นระบบความคิดที่ละเอียด มาบอกพี่น้อง ฮักแพงได้ใจมาบอกปรารถนาดี ก็ยังว่าลูกพ่อเดียวกันเนาะ มาคุยนำ เข้าใจเนาะเรื่องพระเทวทัตเนาะ อุปมาให้ฟัง ย้อนเบิ่งเจ้าของเด้อบาดเด้อ เฮ็ดบาปเฮ็ดดีบ่ดีอันเล็กๆน้อยๆไว้นั่น ติดตามเบิด เห็นไหมพระนางมัลลิกา ทำดีตลอดชีวิต ทำบุญใหญ่ด้วย เป็นพระมเหสีที่มีบารมี เพิ่นไปโกหกสามีไว้ก็แป้วใจ ตัวเขาได้อยู่นั่นนะ แต่ว่าเจ้าของฮู้เด้บ่า สามีบ่ฮู้เรื่องเด้ พระราชาก็บ่ฮู้เรื่องแม่นบ่ ก็ยังคิดว่า มเหสีนี่เป็นคนดีตลอด บ่ได้มีแป้วมีแม่ เป็นกรรมน้อยๆกะตัดตากรรม อาจินกรรม กรรมที่ทำมาตลอด คือความดี คือบุญ คือบารมี บุญน้อยบุญใหญ่ ครุกรรม กรรมหนัก บุญใหญ่ ทำมาทั้งหมดเลย แต่มีกรรมอันเดียวที่เป็นกรรมเบาๆ ตัวหน่อยๆนะ แต่ว่าเขาเสื่อน่ะนะ มันเลยครบองค์อะนะ แต่เวลาจะใกล้จะตายทีนี้ บ่ได้ฝึกจิตคือเฮา บ่ได้อนุสติ ตรงนั้นมันแทรกเข้ามาให้ผลก่อนสิตายบาด นั่นที่ล่ะ กรรมเล็กน้อยก็อย่าประมาท ไปลงมือทำ พอมันให้ผลแล้วมันสิพลาด ได้ไปตกนรกอยู่เจ็ดมื้อ บุญใหญ่บ่ได้ไปใส่เลยแหม แต่กรรมน้อยๆตัวนั้นมันแล่นมาแทรกตอนสิตายในภวังคจิต แป๊บเขาก็ส่วนไปตกนรกเจ็ดมื้อ พระราชาก็ยังมั่นใจว่ามเหสีจะไปสวรรค์ เราจะไปถามพระพุทธองค์ว่านางจะไปสวรรค์ชั้นไหน ทำแต่บุญแต่กุศล สวรรค์มีหกชั้น พระพุทธองค์ฮู้แล้วบาดนี้ คันพระราชามาถามก็ต้องตอบตรง เล่าก็สิเสียศรัทธาอีก ก็เลยส่งฤทธิ์ไปเฮ็ดให้เพิ่นลืม มื้อหนึ่ง มื้อสอง มื้อสาม มื้อที่เจ็ดพี่แม่จังเศร้าลืมจังคลายฤทธิ์ นางก็ขึ้นสวรรค์ไปเป็นนางฟ้าเทวดาแล้ว ไปถามเพิ่นจังบอก แน่นอนอยู่แล้วนางทำแต่บุญโอ้ศาสนานี้ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ศรัทธาเพิ่มมากขึ้นมา เฮาคือกันเด้อ สต็อปได้เลยบาปเล็กน้อยหยุดได้เลยเคยเว้าเล่นเว้าน้องเฮาว่าเคยตัวเล็กน้อยนี่หยุดได้เลยพ่อบารมีสิเหี่ยมาสร้างกระเทิงยากได้ห้าหมื่น แต่ว่าไปเหี่ยอีกจักข้อใดมื้อนี่บ่ย่างหยังได้เนาะ เป็นตาย้านอยู่เด้เนาะ ศิลปะการคิดตัวปฏิบัติธรรมนี่แม่เป็นเป็นศิลปะในทางจิต จึงต้องมีตัวหูหูเท่าทัน แม้แต่ตอนสิตายบาดเจ้าของนั่นน่ะเฮาเนี่ยต้องสู้กับเจ้าของเอง สู้กับสิ่งที่เฮาทำไว้บ่ดีเพิ่นจึงบอกว่าให้มีสติอยู่ลมหายใจเข้าออกบัดสิตาย เบิ่งลมไปเลยบ่ต้องห่วงหยังเพราะลมนี่เป็นความว่าง ในลมนี่บ่มีโลภบ่มีโกรธบ่มีหลง มีแต่บุญบารมีที่เฮาสั่งสมบัติสิหลั่งไหลเข้ามาถ้าผู้ใดซ้อมเบิ่งลม เป่าเบิ่งลมดับจิตไปกับลมจะฮู้แจ้ง สิมีความแจ้งเป็นทีไปสว่างว่า หาใช่ความไม่รู้แจ้งไม่การที่บ่รู้แจ้งบ่มีสว่างไปเลยอันนี้เทคนิคก่อนสิตายเอามาบอกเอามาบอกพระพุทธเจ้าสั่งไว้กับพระคุณเจ้าราหุล พระลูกย่า ก็เลยเอามาบอกต่อ ง่ายๆ แต่มันก็ยากอยู่ <laughs> ว่าไว้ให้มันชินนะมันจังบ่ย้านตายนะแม่เนาะ อย่าว่าแต่ตายคันเจ็บแน่ป่วยแน่หรือนอนก็เบิ่งลมไปโลดล่วงหน้าไปเลยเพราะเฮาบ่ฮู้แม่นบ่ล่ะพ่อ มื้อนี้พระอาจารย์ไป พ้อกับโยม เด็กน้อยแล่นมาหาโอ้พอดีมาพระมาไหว้มาหยังอาจารย์ก็ไปลูบมาเป่า แม่เพิ่นตายตัวว่าซั่นเอ้าไปไสล่ะมัน อายุเท่าใดสามสิบสองปีเป็นหยังล่ะ บ่ฮู้คือกันนอนแล้วก็หลับตายไปเลยว่าซั่นแหน่เบิ่งติล่ะ จักได้เบิ่งลมหรือบ่เนาะ ย้านบ่ได้เบิ่งอยู่สามสิบกว่าปีกำลังม่วนทางโลกได้ลูกชายกำลังเป็นตาฮักจักสิฮักผัวฮักลูกฮักจักสิอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากดียังม่วนอยู่ก็มีนะสิออกมาออกปฏิบัติสิมาเบิ่งลมล่วงหน้านี่แล้ว ร้อยคนมีผู้หนึ่งบ่บ่นี่เนาะแต่ก็สิพอมีอยู่ดอกนั่นติล่ะเนาะแม่ ปรารถนาดีเดี๋ยวนี้มาบอก ง่ายๆธรรมะทางสายกลางพระอาจารย์ใส่คำว่าธรรมะเรียบง่ายทางสายกลางที่พ่อวางไว้นี่เรียบง่ายแต่เราทำเกินไป เฮ็ดหยังเฮ็ดเกินไปแม่คันสิเอาบุญก็เกินไป สิถาไปเอาบุญน้ำน้ำบุญบาทบ่ได้บุญได้แม่ ไล่เบิ่งมีหยังเป็นบุญมีแต่ความเพลิดเพลินสนุกสนานมัวเมาลุ่มหลง หวงแหนยึดมั่นถือมั่นโลภโกรธหลงแม่นอยู่บ่มีหยังเป็นบุญแน่อันที่ว่าบุญบาทนั้นหมอลำคณะละแสนสองแสนออกเงินกันเฮือนละสี่ห้าร้อย แต่มันก็เป็นสังคม อยากบอกอยากบอกแต่ว่า มันเป็นสังคม มื้อนี้มาบอกผู้ปฏิบัติคือสิบ่ผิดหรอกเนาะบอกความจริงเนาะ ไม่ได้บุญตรงกันข้ามได้บาปเพราะไปเพิ่มไฟ ราคะโทสะโมหะคือไฟสามกอง กิริยาเช่นนั้นน่ะมันเป็นการไปเพิ่มไฟเป็นบุญเสียที่ไหนเล่า ลำพังเขาเกิดมามันก็มีไฟมาสามกองต้องมาดับไฟสามกองจึงเรียกว่าบุญและกุศล นี่พวกเขาทั้งหลายมาดับไฟสามกองเลยนี่ มาดับโมหะโดยตัวรู้ฟังเทศเจริญสติโทสะความโกรธโดยศีลระงับไว้ศีลแปดมีความโกรธบ่ได้เด้อฮู้อยู่บ่นี่ ศีลแปดนี่อย่าให้ความโกรธเกิดเด้เครียดกันสร้างกันอยู่บ่คือเทศนาบ่ได้สูญเหิบอยู่บ่นี่บ่ได้ศีลขาดเด้ พระ โพธิสัตว์เสวยชาติเป็นนาคราช ภูริทัตตะเป็นนาคราชนั่นน่ะ ขึ้นมาจำศีลในเมืองมนุษย์ อาลัมพาย ไปจับเพิ่นเอาเสือกไปคล้องเอาแสตีไปเสกคาถานั่น ภูริทัตตะซึ่งเป็นนาคราชแต่เป็นโพธิสัตว์นั้นสามารถกึ่งตาเบิ่งทีเดียวเป็นขี้เถ้าผงแวบไปเลยก็ได้แม่ฤทธิ์ของเพิ่นนั่นนะ ยิ่งใหญ่แฮงแต่วันนี้เป็นวันอุโบสถ แม้ความโกรธก็จะไม่ให้เกิดขึ้นศีลสิขาดนะแม่เราจะไม่โกรธ เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่สิบ่โกรธนั่นนะแม่โอ้ยเป็นแห่งได้ใจบานตีตุ่มตุ่มจับฟาดลงขี้ดินเลือดไหลออกมา บ่ให้โกรธเข้าในสมาธิในฌานเซย เฮ็ดได้บ่ล่ะเฮา ฤทธิ์หลายปานนั้นโอ้ยมาสู้มึงที่แหละแม่โปมันสิเมียนขึ้นแม่นบ่ล่ะ <laughs> เอาไฟสุมกันนั่นนะเอาขี้ตมสาดใส่กันเปื้อนทั้งสองแม่นบ่พ่อ อย่าสิว่าเสียเปรียบด้วยคันบ่โกรธเนี่ยเด้อเฮาชนะเด้ แต่เป็นเด็กน้อยแพ้เป็นพระชนะเป็นมารมันแม่นบ่เถียงมาตลอดมันจะเป็นพระจังได๋คนแพ้ ตีชนะตัวเป็นเป็นพระบ่แม่นได้แม่พระคือผู้อภัยผู้ไม่โกรธที่พระอาจารย์เทศน์ช่วงแรกว่า แม้เราจะเป็นฆราวาสน้อยแต่ทำจิตใจให้เป็นพระไงแม่ พระคือผู้ให้อภัยผู้สูงส่งผู้บ่โกรธผู้เลิศผู้ประเสริฐ เป็นพระในใจได้เฮาเด้อ ดังนั้นศีลแปดแม้ความโกรธก็อย่าให้เกิดขึ้น นี่ถ้าเฮาศึกษาพระสูตรถ้าเอาตามเพิ่นนี่เฮาจะได้ธรรมะง่ายๆเลยแม่ ว่ามันหลงโกรธมาหลายแล้วบ่บ่ได้เด้อ นั่นที่ละดังนั้นทางสายกลางที่เรียบง่ายพ่อสอนเอาไว้